เย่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 
ว่าไง ทามะคอดมังโคจิ Adventure ตอน ป่าชายเลน
ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้วิ่งเล่นสนุกจังเลย โอ้โห ที่นี่เหมือนยังไม่เคยวิ่งมากันเลยเนาะมาเคจิ
<laughs> นี่ยังมีที่ที่มังโคจิยังไม่เคยวิ่งมาถึงอีกเหรอเนี่ย
มังโคจิก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็ที่โลกเนี้ยมีที่ให้วิ่งเยอะมากเลยนี่มาเคจิ
มังโคจิและมาเคจิวิ่งเล่นกันทุกที่เลย
ถ้ามาเคจิไม่บินเร็วกว่านี้ เดี๋ยวมังโคจิจะจับได้แล้วนะ
<laughs> ได้เลยได้เลย
จะทันแล้วจะทันแล้วอึบ อึบ อึบอืมอีกนิดเดียวอึบ อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
<laughs> มังโคจิไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมาเกจิวิ่งวิ่งอยู่ขาก็หายไปในนี้เลย
ขามันไม่ได้หายไปหรอกมังโคจิ มันแค่จมอยู่ในโคลน มา เดี๋ยวมาเคจิช่วย ฮึบ ฮึบ อุ้ย
อุ๊ย <laughs> มาเกจิน่าตลกจังเลย
มังโคจิก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> มา เรามาล้างมือล้างหน้ากันก่อนดีกว่ามังโคจิ
<laughs> ล้างมือล้างมือล้างมือ
น้องๆ เวลามือเปื้อน อย่าลืมล้างมือกันด้วยนะ
เอแล้วที่นี่มันที่ไหนกันน่ะมาเคจิ
ที่นี่ก็ป่าชายเลนยังไงล่ะมังโคจิ
ป่าชายเลนป่าชายเลน ป่าชายเลนคืออะไรไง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 
มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือป่าชายเลน หรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มีป่าชายเลนนะ
ป่าชายเลนก็คือที่ที่มีโคลนเยอะๆ ต้นไม้มากๆ ริมน้ำแบบนี้ไงมังโคจิ
จริงๆด้วยโคนเยอะๆต้นไม้มากๆริมน้ำเดี๋ยวมังโคจิจะลงไปวิ่งเล่นในโคลนนะ
เดี๋ยวก่อนมังโคจิ เดี๋ยวก็ลื่นกับเลอะอีกหรอก
น้องๆ ช่วยมังโคจิเลือกรองเท้าที่จะเดินในโคลนกันหน่อย
รองเท้าบูทรองเท้าบูทรองเท้าบูท
<laughs> ไปกันเลย
ต้นไม้แถวนี้แปลกมากๆเลยนะมาเคจิ
เขาเรียกว่าต้นโกงกางล่ะมังโคจิ ป่าชายเลน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า MANGROVE FOREST M A N G R O V E F O R E S T Mangrove Forest
ป่าชายเลน Mangrove Forest ป่าชายเลน Mangrove Forest ป่าชายเลน M A N G R O V E F O R E S T Mangrove Forest
เหมือนมากเลย มังโคจิ
โอ้โห น่าสนุกจัง เด็กๆเล่นอะไรกันเยอะแยะเลย
แน่นอนอยู่แล้ว ป่าชายเลนเนี่ยเป็นที่ที่สัตว์น้ำเด็กๆอยู่เยอะแยะเลยนะ เพราะว่าเป็นที่วางไข่ของสัตว์น้ำ แถมยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ ทำให้มีเด็กๆวิ่งเล่นว่ายน้ำเล่นอยู่แถวนี้เยอะเป็นพิเศษเลย
เหมือนสนามเด็กเล่นของพวกปลาเลยเนาะ มาเคจิ
<laughs> ไม่ใช่แค่นั้นนะ ป่าชายเลนน่ะยังช่วยป้องกันแนวชายฝั่งไม่ให้โดนน้ำทะเลกัดเซาะ เป็นที่ลดก๊าซเสีย แถมยังช่วยซับน้ำเสียอีกด้วยนะ
โอ้โห ทำอะไรได้หลายอย่างจังเลย ป่าชายเลนเนี่ย
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลป่าชายเลนให้ดีๆ ไม่ทิ้งขยะ ไม่ตัดต้นไม้กันนะ
ได้เลยได้เลย <laughs>
น้องๆ ก็ต้องช่วยดูแลป่าชายเลนกับมังโคจิด้วยนะ
เราไปเล่นกับพวกเด็กๆกันดีกว่ามาคิจิ
ได้เลยได้เลย
วิว อุ๊ย
อย่าลืมล้างมือล้างหน้าอีกรอบนะ มังโคจิ